ส่วนที่บานปลายที่สุดเกินขอบเขตที่พี่วางไว้ก็คงเป็นเรื่องสวนคิดให้ดีว่าการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่ตลอดเวลาบ่อยเสียเงินตรงเนี้ยไปเปล่าๆเป็นส่วนที่ควบคุมได้ยากอ่ะมันจะมีเรื่องสภาพแบบมันก็เสื่อมเร็วกว่าในบ้านบางทีเราอาจจะต้องมีการบำรุงรักษาบ่อยดูแลเยอะหน่อยดังนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเพิ่มมาค่อนข้างเยอะ
บ้านพี่ต้อมอะครับส่วนไหนบานปลายที่สุดครับ
ส่วนที่บานปลายที่สุดคือมัน เกินขอบเขตที่พี่วางไว้เนาะคือแบบเกินงบที่วางไว้ก็คงเป็นเรื่องสวนเพราะว่าตัวสวนเนี่ย คือมันเป็นส่วนที่ควบคุมได้ยากอะ่ะมันจะมีเรื่องสภาพแบบดินฟ้าอากาศเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเยอะแล้วก็จริงๆสวนที่บ้านมันจะดูซับซ้อนหน่อย ดังนั้นคือพอมันมีเรื่องแบบ ฝนอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูกระเบื้องให้แบบมันเทน้ำออกได้อะไรเงี้ยให้มันระบายได้ให้น้ำไม่ขังเรื่องแบบแดดเวลาต้นไม้อะไรเงี้ยเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ย ต้นไม้นี่มันเจอแดดเยอะแดดน้อยอะไรไม่ได้เงี้ยบางทีอ่ะเราไม่รู้เลยว่าแดดตอนนั้นแต่ละช่วงเวลาเป็นยังไงมันเหมือนกับมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่ตลอดเวลาบ่อยบางทีเราเจอแดดเจอฝนเงี้ยสภาพมันก็เสื่อมเร็วกว่าในบ้านบางทีเราอาจจะต้องมีการบำรุงรักษาบ่อยดูแลเยอะหน่อยดังนั้นมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเพิ่มมาค่อนข้างเยอะ
มีข้อแนะนำอะไรไหมครับสำหรับคนที่อยากทำสวน
ถ้ามีข้อแนะนำไหมพี่ว่า จริงๆข้อแนะนำเอาจากประสบการณ์แล้วกันเนาะก็คือ อันดับแรกอะอยากให้วางแผนดีๆ ว่า แต่ละจุดจะทำอะไรยังไงแล้วก็ให้วางโครงสร้างให้มันพร้อมเพราะว่าการดูทำสวนเนี้ยก็จะมีพวกรดน้ำต้นไม้พวกระบบน้ำระบบไฟต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญแล้วยิ่งเวลาอยู่นอกบ้านเนี่ย คือทำไมถึงต้องวางแผนพอมันอยู่นอกบ้านนะมันเจอดินฟ้าอากาศง่ายดังนั้นเราต้องทำแบบวางแผนโครงสร้างให้มันดีให้มันไม่กระทบ ยกตัวอย่างนะสมมติถ้าเราไม่อยากจะรดน้ำต้นไม้เองเราก็ต้องวาง คือถ้าเรามาใส่สปริงเกอร์อัตโนมัติตอนหลังอะไรเงี้ยมันจะลำบากดังนั้นต้องวางใต้ดินตั้งแต่แรกถ้าเรามาวางบนดินเดี๋ยวเผลอไปเหยียบโดนแดดโดนฝนอะไรมันแตกง่ายอีกต้องวางแผนดีๆแม้กระทั่งแบบระบบไฟต่างๆมันไปอยู่บนดินก็ไม่ดีใช่ไหมเวลาโดนน้ำโดนฝนเราก็ต้องวางแผนดีๆดังนั้นการวางแผนสำคัญมากๆสำหรับการวางโครงสร้างระบบน้ำไฟต่างๆรอบๆบ้านเวลาทำสวนไอเนี้ยคือสำคัญแล้วพยายามคิดให้ครบจริงๆให้มันจบทีเดียวอ่ะอย่าแบบถ้าเราไปเสริมอะไรตอนหลังอ่ะมันจะลำบากทั้งเรื่องความสวยงามทั้งเรื่องการดูแลระบบด้วยแล้วก็คิดให้ดีว่าถ้ามันมีอะไรเสียหายเรื่องระบบท่อถ้ามันแตกอะไรเงี้ย เราควรจะไปอยู่ในจุดที่มัน service ง่ายๆแบบสมมุติถ้ามันมีแตกมีปัญหาขึ้นมาเช็คง่าย service ง่ายอันนี้คือสำคัญมากเรื่องการวางตั้งแต่แรกเลยเพื่อการ service เพื่อการดูแลและให้อยู่ในระยะยาวส่วนที่2เนาะก็จะใครมีสวนก็จะต้องมีต้นไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเรา วางต้นไม้ต่างๆอ่ะเราต้องดูดีๆว่าแดดมาทางนี้เป็นยังไงโดนแดดมากน้อยเป็นยังไงเพราะถ้าอยู่ดีเราวางต้นไม้ไปแล้วอ่ะถ้ามันเกิดแบบอยู่ได้ไม่นานขึ้นมาเราก็ต้องแบบซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนซึ่งมันอาจจะทำให้เราเสียเงินตรงเนี้ยไปเปล่าๆด้วย คือผมอะเคยเจอแบบเปลี่ยนอยู่อย่างนั้นอะแทบจะทุกเดือนทุกเดือนจนสุดท้ายอ่ะไม่ไหวต้นไม้มันแบบ ไปอยู่ตลอดอะจนสุดท้ายมันก็จะเห็นดินแบบแห้งๆตรงนั้นสุดท้าย เราก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยการเอาต้นไม้ปลอมมาวางตรงนั้นบ้างหรือไม่ก็ต้องเอาหญ้าเทียมมาวางเพื่อให้มันยังดูเขียวๆอยู่ แก้ไขปัญหาไปเพราะว่าเรา วางตรงนั้นไม่ดีตั้งแต่แรกเพราะจุดนั้นอ่ะมันโดนแดดเยอะไม่ได้มันทำให้ต้นไม้เนี่ยมันไปเร็ว แล้วก็เรื่องการดูแลหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องการทำความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆอ่ะพยายามคือผมถึงได้บอกมันจะเชื่อมกับช่วงแรกครับเรื่องการวางโครงสร้างคือเวลาเราวางรูปแบบต่างๆอ่ะพยายามมองด้วยว่าเฮ้ยเราจะดูแลสวนเราเนี่ยยังไงให้ง่ายแล้วก็สะดวกเนาะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าแบบต้องไปปิดสวิตช์นู่นนี่ต้องไปปิดสวิตช์ตรงที่แบบต้องเดินตากฝนไปปิดต้องอะไรเงี้ยเราต้องทำระบบแบบให้ดีๆตอนนี้มันมีระบบแบบอัตโนมัติใช้มือถืออะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้เยอะครับ ดังนั้น ทั้งหมดทั้งมวลน่ะผมว่าการวางแผน ตั้งแต่แรกอ่ะสำคัญมากๆมันจะไปกระทบกับเรื่อง การดูแลระยะยาวในอนาคตหรือการต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเนาะไม่งั้นมันจะเสีย แบบค่าใช้จ่ายบานปลายในเรื่องพวกนี้เนาะการวางแผนเนี่ยพยายามใส่ใจใส่เวลาหาข้อมูลกับมันเยอะๆครับก็สรุปสำหรับคลิปนี้เนาะก็ผมบอกว่าสวนเป็นสวนที่แบบควบคุมยากบานปลายที่สุดเนาะอาจจะเป็นเพราะเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าถ้าจริงๆอ่ะหลายๆคนที่ทำนะครับถ้าวางแผนมาดีอ่ะมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์เนี่ยประสบการณ์เนาะเป็นประสบการณ์ตรงเลยแหละลองเอาไปปรับใช้กันดูเผื่อวางแผนดีๆแล้วมันก็อาจจะช่วยแบบ save งบประมาณได้แล้วมันก็จะช่วย save เวลาหลายๆอย่างแล้วด้วยนะครับในระยะยาวนะครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับหรือถ้าใครมีอะไรสอบถามก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ